สวัสดีครับเพื่อนๆแฟน GFN และเพื่อนๆแฟน KIMETSU NO YAIBA ทุกคนด้วยนะครับ แกะโชว์หมุนปุ้ยของเราใน EP นี้จะมาทำการแกะ Tomioka Giyu หรือกิยูโทมิโอกะนั่นเองครับทุกคน ก็ตัวนี้เป็นตัวทุย ก็ตัวนี้เป็นตัวที่ผมรู้สึกว่าอยากแกะมาก เพราะว่าผมอยากดูเสื้อของกิยูไอ้ข้างซ้ายของมันอ่ะว่าสีจะลงยังไง <laughs> เพราะว่าหลังจากที่ดู ทันจิโร่มาแล้วเนี่ยก็อย่างที่เราเห็นนะครับ สีมันจะเลื่อมๆกันนิดนึงนะครับผมมันจะเหลื่อมกันไปมานิดนึงเนาะผมก็เลยอยากรู้ว่ากิยูเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่า มันจะเป็นแค่ข้างซ้ายใช่ไหมกิยูมันจะเป็นเสื้อมันครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งใช่ไหมทุกคนนั่นแหละ ผมเลยอยากดูว่าของกิยูเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมมาเรามาทำการดูตัวกล่องกันเลยดีกว่านะครับ ก็เป็นหน้ากิยูนะครับบนหล่อๆนะครับผมโอ้โหกิยูนี่ใช้ปานอะไรนะปานโดดเดี่ยวใช่ไหม ปานโดดเดี่ยวไรเพื่อน โอ้ยโคตรโหดร้ายเลยเห็นมีมกิยูแต่ละอันแล้วแบบโอ้ยเย้ยหน้าตาดีแท้ๆแต่ต้องอยู่คนเดียวน่าสงสารวะ <laughs> นะครับผมโอเคนี่ถูกต้องตามลิขสิทธิ์นะครับ ซึ่งอันนี้มันเป็นล็อตเท่าไหร่วะ จำไม่ได้แต่เป็นน่าจะเป็นล็อตต่อจากหมูป่านะครับ เพราะว่าหมูป่าล็อตนี้ล็อต A เป็นล็อตสีพิเศษ เพราะฉะนั้นตัวกิยูต้องต่อจากตัวหัวหมูป่านะครับผม โอเคมาแกะกันเลยดีกว่าโอเคครับทุกคนตัวกิยูก็จะมีตัวหัวกิยูนะครับ แล้วก็ตัวกิยูกับดาบโอ้ยมันใส่มาอย่างนี้เลยเหรอ หูดีนะไม่งอทุกคน แล้วก็ฐานของกิยูนะครับผมโอเคมา ทำการดูข้างในกันดีกว่าครับทุกคนเรามาดูหัวของกิยูกันก่อนนะครับผมหัวของกิยูก็ตาสีฟ้าสวยๆนะครับผม ตาสวยอยู่นะค่ายนี้เขาทำตาโอเคนะไม่เลวร้ายนะครับ ตาปากนะครับ แล้วก็ จมูกเนาะดูดีอยู่ดูดีอยู่นะครับกิยูนะแล้วก็ผมนะครับ เอ้ยก็โอเคนะโอเคกว่าไอ ตัว อินโนสุเกะทุกคนเพราะอินโนสุเกะผมมันแปลกๆแต่กิยูมันแบบ ผมมันเป็นหนามๆแล้วก็ถือว่าสวยอยู่นะถือว่าทำผมออกมาได้สวยอยู่นะครับ ต่อกับตัวไปเลย เอ้นะครับผม โอ้พอต่อกับตัวแล้วแม่งดูเท่มากเลยว่ะทุกคน เข็มขัดนะครับกระดุมนะกระเป๋านะครับตรงนี้มีรอยนิดนึงนะ แต่ว่า สวยเป็นรอยที่สวยผมรู้สึกว่าโอเคนะครับผมหมัดนะครับกำหมัดนะ อ๋ออ้าวเป็นรอยอะไรอ่ะอีกแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเอาผ้าเช็ดนะทุกคน ค่อยเอาน้ำยาเช็ดไปนะครับแต่ว่าไอ้ชุดเนี้ยจะไม่ค่อยดีอย่างหนึ่งตรงเวลามันเป็นหลุมอะไรเงี้ยมันจะตัดไปเลยเว้ยทุกคน เห็นปะมันจะตัดรายละเอียดไปเลยเว้ย เว้ย มันเลยไม่ค่อยดูสมจริงเท่าไหร่นะครับผม เห็นไหม เรามาดูลายตรงนี้กันนะครับกลายเป็นว่าลายที่สวยเนี่ยคือลายฝั่งนี้มากกว่านะผมว่าลายฝั่งเนี้ยมัน พอทำเป็น fig แล้วอะถ้าไม่ใช่เสื้อผ้า ผมรู้สึกมันแปลกๆว่ะ เนาะมันรู้สึกแปลกๆกับกิยูตรงข้างเนี้ยแต่รู้สึกว่าข้างนี้ลงสีได้ดีนะ เนี่ยข้างเนี้ยทุกคนลงสีได้ดีนะไม่เกยนะครับทุกคนดูดิ เห็นปะ ลงสีเนี้ยบอยู่ลงสีเนี้ยบอยู่นะ แต่คือแบบเห็นปะผ้าไม่พิ้วเลยเพราะว่ามันแบบดำๆมันคือตัดให้เป็นดำๆไปเลยทุกคนเห็นปะหนาๆเลยอ่ะ นะครับผม ดูตัวดาบกิยูก็ไม่สามารถถอดได้นะครับถอดไม่ได้นะตัวดาบกิยูนะครับผม จะดูรายละเอียดเท่าหน่อย นะครับผมแต่ตัวด้ามจับก็ถือว่าโอเคไม่เลวร้ายนะครับ กางเกงนะครับก็สวยอยู่กางเกงสวยนะครับผมแล้วก็ตัวไอ้พันขานะ สวย รองเท้านะครับก็สีไม่เกยนะ ถือมันเกยวะแต่ว่ามันแบบมืดๆมันเลยมองไม่ค่อยชัดนะครับแต่ว่ามันถือว่ามันโอเคอะผมถือว่ามันโอเคนะ โอเคว่า กิยูตัวนี้ถือว่าโอเคนะครับผมอยู่ในเกณฑ์ที่แบบดี แต่ว่าไม่ได้ดีสุดนะครับผมซึ่งสิ่งที่มันแย่คือ ผมคาดหวังกับตรงนี้และตรงนี้มันก็ตามใจผมอยู่นะแต่ว่าผมรู้สึกไอ้ที่ไม่ได้คาดหวังรู้สึกมันผิดหวังนิดนึง <laughs> ไม่ได้คาดหวังแต่ไม่ผิดหวังว่ะทุกคนคือแบบเห็นป่ะสีมันเป็นสีแบบ ไม่รู้ดิมันไม่สวยเลยอ่ะทุกคนมันกลายเป็นว่าสีข้างนี้มันไม่สวยไปเลยอ่ะทุกคนแต่ข้างนี้แม่งคือแบบ the best อ่ะข้างนี้แม่งดูสวยไปเลยอ่ะ ผมคิดว่าข้างนี้มันต้องแย่แต่ว่าแม่งเสือกดีกว่าไอ้ข้างที่ผมแบบไม่ได้คิดอะไรไว้อ่ะ <laughs> นะครับผม ตัวกิยูก็โอเคนะทุกคนไม่เลวร้ายนะครับตัวกิยูตัวนี้นะไม่เหมือนทันจิโร่แรกๆนะครับที่แบบนะอย่างที่คนเขาเห็นกันนะ แต่ทันจิโร่ตอนแรกๆมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมซึ่งราคาก็ออกมาแพงแต่กิยูตัวนี้ผมซื้อในราคา 450 นะทุกคนก็เป็นราคาที่กำลังดีนะครับไม่หนักเกินไปนะถ้าแบบราคาสูงกว่านี้ผมคงไม่เอาอ่ะตัวเนี้ย <laughs> จริงๆนะครับผมมาเรามาทำการให้ระดับกิยูตัวนี้กันนะครับกิยูตัวนี้ผมให้ระดับ Double S ทุกคน มันยังไม่ถึง Triple S แต่ว่าราคามันกำลังดีตอนแรกผมกะจะให้ S แต่ว่า ราคามันกำลังดีแล้วก็ดูผมชอบแขนเสื้อข้างซ้ายมันนะครับเสื้อข้างซ้ายมันผมเท่ดีผมว่าแม่งเท่ดี <laughs> นะครับผมแต่ข้างขวารู้สึก มันไม่ได้คาดหวังแต่ว่า มันก็หวังนิดๆอ่ะให้มันให้สีมันสดกว่านี้อ่ะแต่คือสีมันจางเกินไปทุกคน หลังๆมารู้สึกค่ายบันไดเนี่ยจะมีปัญหากับไอ้สีแบบเนี้ยสีที่ออกเลือดหมูหน่อยๆเห็นป่ะอย่างไอ้ตัวเนี้ย เนี่ยนะครับของมิเนโอมันเป็นอย่างเงี้ยทุกคนดูดิเห็นป่ะสีมันดูแบบไม่สดเท่าที่ควรผมรู้สึกอย่างนั้นนะ นะครับผมแต่ว่าก็ถามว่ามันสวยไหมตัวนี้ก็ถือว่าสวยแล้วถ้าเอาไปยืนรวมกันหลายๆตัวเนี่ยผมว่ามันแบบถ้ายืนรวมกัน2ตัวเนี่ย ฮันแน่ นี่แค่2ตัวแล้วทุกคนแต่ถ้ายืนรวมกันแบบครบๆอ่ะผมบอกได้เลยว่ามันแบบ อ้าวนะคือแบบหลังๆมาบันไดทำ fig ออกมาให้แบบให้มันมึงต้องซื้อเป็นชุดอะชุดละ20-30ตัวอะไรเงี้ยเหมือน My Hero อะ Ace Off อย่างเงี้ยเอามารวมกันคือแบบยืนรวมกันแล้วแบบโอ้โหคือต้องตบมืออะทุกคนจริงๆแต่ถ้าเป็นแบบไอ Amazing Hero อ่ะมึงก็ซื้อแยกไปได้เลยนะครับผมเพราะว่า Amazing Hero เนี่ยมันแบบมันท่าเตะเตะต่อยอะไรเงี้ยมันแยกกันอยู่แล้วไงทุกคนนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้ก็แนะนำให้เก็บครับกิยูน่าจะออกมาน้อยทุกคนแนะนำให้เก็บนะครับผมซึ่งราคามันก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นผมก็เลยรู้สึกแนะนำให้เก็บดีกว่านะครับผมก็ไม่รู้จะออกมาตอนไหนอีกไงใช่ไหมนะครับผมก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรจริงแล้วครับผมคลิปต่อไปจะเป็นตัวไหนนั้นก็คอยติดตามเอานะครับผมสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรจริงแล้วบายบีมาเดี๋ยวนี้ สวัสดีครับผม